สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะนะคะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะนะคะคลิปนี้จะเป็น เป็นมีดทรงอิโต้ อาจจะ ทรงอิโต้แล้วก็ทรงหั่นหมากนะคะ ทุกท่านนะคะเป็นเป็นมีด เล็กๆนะคะ ทุกท่านไซส์ปากกานะคะไซส์ปากกาเนาะนะคะ ก็ไซส์ปากกาก็สี่นิ้วห้านิ้วขึ้นไป ถ้าเป็นสาลิกาก็สามนิ้วนะคะ ทุกท่านนะคะ อันนี้สี่นิ้วกว่าๆเนาะนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ยังอยู่ไซส์ปากกาอยู่นะคะ ทุกท่านนะคะ ถ้าเป็นสาลิกาก็จะประมาณสามนิ้วจะใบก็อาจจะนิ้วครึ่งนะคะ ทุกท่านหรือสองนิ้วนะคะ อันนี้เป็นมีดไซส์ปากกาแล้วนะคะ ทุกท่านนะคะรัดด้วยอลูมิเนียมเนาะนะคะ ด้ามไม้ฝักไม้นะคะ ทุกท่านด้ามไม้ฝักไม้นะคะนะคะ นี่ค่ะสวยงามนะคะ เก่าเดิมๆนะคะ ทุกท่านเก่าเดิมๆค่ะนี่ค่ะ อ่า เงินทองนาคนะคะ ทุกท่านสามกษัตริย์นะคะนะคะอันใบนี้ก็จะ เอ่อเป็นใบของเขาใบเขาจะหนามากนะคะ ทุกท่านดูสันมีดเลยค่ะ อันนี้ใบเล็กๆนะคะใบจะหนามากเลยเป็นเสมาเปลวเพลิงนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นเสมาเปลวเพลิงนะคะนี่ค่ะอาจจะเป็นทรง มีหลายทรงนะคะ มีอาจจะเป็นหั่นหมากเป็นมีดอิโต้นะคะ เป็นของหลวงพ่อ หลวงพ่อลุ่งท่านนะคะ มีดเล่มนี้นะคะ ทุกท่านเป็น มีดหลวงพ่อลุ่งนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ อันนี้ก็จะมาเล่มที่สองนะคะนะคะ อันนี้ก็ สี่นิ้วครึ่งไม่ถึงห้านิ้วเนาะกว่าๆหน่อยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นเก่าเดิมๆนะคะ รัดด้วยอลูมิเนียมนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ นะคะเขาจะเจาะตรงนี้นะคะ ทุกท่านสมัยก่อนเนาะก็จะเจาะเอาเนาะนะคะก็แล้วก็รัด บางอันก็จะไม่รัดนะคะ บางเล่มก็อาจจะไม่รัดนะคะ บางเล่มก็อาจจะรัดหวายนะคะ นะคะ บางเล่มก็อาจจะรัดหวาย อันนี้ก็จะเป็นใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ นี่ค่ะทรงนี้ก็จะใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะฝังตะกรุด นาคนะคะ อย่างเดียวนะคะ ทุกท่านลูกเดียวนะคะนะคะ บางบางบางเล่มก็จะมีเงินทองนาคนะคะ ทุกท่านนะคะ บางเล่มก็จะมีเงินทองนาคเนาะแต่เล่มนี้ฝังตะกรุด นาคอย่างเดียวนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ นะคะ ก็จะมี หลายแบบหลายแนวเนาะนะคะนะคะ ตรงนี้ก็จะรัดเอานะคะ ทุกท่านเขาจะรัดเอาเนาะนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะเขาจะรัดเอานะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้รัด ก็สมัยก่อนก็จะส่วนมากจะรัดเอาเนาะนะคะ แล้วก็หรือว่าทำแบบเอาหวายรัดเอาอย่างนั้นนะคะ บางทีก็จะพับพับ ส่วนมากก็จะพับนะคะนะคะ อาจจะเห็น หลายหลายเล่มนะคะ ทุกท่านที่ที่พับเอานะคะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไซส์ไซส์มีดปากกานะคะ ทุกท่านเลยค่ะห้านิ้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้านิ้วนะคะ รัดด้วยหวายนะคะ เก่าเดิมๆนะคะ ทุกท่านเก่าเดิมๆนะคะนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นทรงมีดหั่นหมากเนาะนะคะ ด้ามไม้ฝักไม้นะคะ ทุกท่านนะคะ ด้ามไม้ฝักไม้ส่วนมากมีดหลวงพ่อรุ่งท่านเนี่ยจะเป็นด้ามไม้ซะมากกว่านะคะ ถ้าไม่ด้ามไม้ก็จะเป็นด้ามเขาเก้ง ถ้าเป็นด้ามงานะคะ จะจะจะมีน้อยมากนะคะ ทุกท่านด้ามงาจะมีน้อยมาก เพราะมีดหลวงพ่อรุ่งท่านจะเป็นไม้นะคะ เป็นไม้ด้ามไม้ฝักไม้ซะมากนะคะ ทุกท่านนะคะ หลังๆมาก็จะเป็นเขาเก้งนะคะ พอเขาเก้งหายากแล้วนะคะ ก็ จะเป็นไม้ซะมากกว่านะคะ ทุกท่านค่ะ เป็นมีดที่หลวงพ่อท่านนะคะ จะนิยมทำเอามาทำด้ามแล้วฝักก็คือไม้นะคะ ทุกท่านไม้เป็นไม้เนื้อแข็งไม้มงคลเนาะนะคะ เล่มนี้เป็นอิโต้หลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านนะคะ เป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องเป็นลูกพี่ลูกน้องด้วยนะคะ ทุกท่านค่ะ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะคะ เป็น เป็นมีดอิโต้นะคะเนี่ยค่ะรอยอัดเข้าไปตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะรัดหวายนะคะ ทุกท่านนะคะ เป็นมีดทรงอิโต้นะคะ ทรงอิโต้เสมาใบโพครึ่งใบนะคะ ทุกท่านเสมาใบโพครึ่งใบของ เอ่อ หลวงพ่อเดิมท่านนะคะนะคะ เป็นของหลวงพ่อเดิมท่านนะคะ สันมีดก็จะหนานะคะ ทุกท่านนะคะ สันมีดหนานะคะ นะคะ สันมีดหนานะคะ ข้างก็ไม่ สั่นคลอนนะคะ แต่นะคะ แต่มีด ทรงอิโต้เป็นด้ามไม้ฝักไม้นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ สวยงามนะคะ กระทัดรัดนะคะ กระทัดรัดสำหรับคนพกพาเวลาเดินทางไปไหนมาไหนเนาะนะคะ เดินทางใกล้ไกลไปไหนมาไหนนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ปกปักรักษารอดปลอดภัยแคล้วคลาดนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ สุดท้ายนี้น้ำก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ